Hello everyone, welcome to English Classroom by ครูแอล สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษกับครูแอลนะคะ วันนี้เด็กๆชั้นป .หก เราจะมารู้กันในเรื่องของ ดับเบิลยู เอช questions หรือคำถามที่ขึ้นต้นด้วยตัว W กับตัว H นะคะ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะอ่า ดับเบิลยู เอช question คืออะไร ดับเบิลยู เอช question ก็คือคำถามที่ขึ้นต้นด้วยตัว ดับเบิลยู เอช และตัว H นะคะ เด็กๆลองทบทวนซิคำถามที่ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช เราจำคำไหนได้บ้างอ่า ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำว่าอะไรอ่าอันแรก who นะคะ who ตัวนี้หมายถึงใคร ใครนะคะ ใช้ถามเกี่ยวกับคนหรือบุคคลนะคะ ตัวอย่างเช่น Who is your best friend? Who is your best friend? ใครคือเพื่อนสนิทของคุณ หรือ Who are they? Who are they? พวกเขาเหล่านั้นเป็นใครนะคะ เพราะฉะนั้น who ถามถึงบุคคลนะคะ ตัวต่อไปคำถามคำว่าคำว่าอะไรคะจำได้กันไหม What What อ่า what แปลว่า อะไรถูกต้องหลายคนจำได้นะคะ What แปลว่าอะไรนะคะ ใช้กับคำถามทั่วๆไปนะคะ เพื่อต้องการทราบรายละเอียดนะคะอ่าเราอาจจะเคยเห็นหลายคำที่คำถามด้วย what ใช่ไหมคะ เช่น What's your name? What is your name? นะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ที่ไม่ใช่ What is your name นะคะ What is your favorite subject? What is your favorite subject? วิชาไหนที่คุณชอบนะคะ หรือ What do you do? What do you do? คุณทำอาชีพอะไร หรือ What are you doing? What are you do do doing? <laughs> คุณกำลังทำอะไรอยู่ What are you doing? นะคะอ่าอย่าสับสนอ่ะต่อไป Where Where คือที่ไหนนะคะ เมื่อเจอคำถามนี้จำไว้ว่าเขาใช้ถามถึงสถานที่หรือที่ตั้งนะคะ อยู่ที่ไหนประมาณนี้หรือมาจากที่ไหนนะคะ เช่น Where are you come from? Where are you come from? คุณมาจากที่ไหนนะคะ มาจากจังหวัดอะไร มาจากประเทศไหนนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน Where are you come from? หรือใช้ถามเพื่อตามหาเพื่อนใช่ไหมคะ Where is Jenny? Where is Jenny? รู้ไหมตอนนี้เจนนี่อยู่ที่ไหนนะคะ หรือ Where is she going? Where is she going? หล่อนจะไปที่ไหนหรอ หล่อนกำลังจะไปที่ไหน ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปคำถามที่ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช คำนี้ค่ะ ออกเสียงว่า when when แปลว่าเมื่อไรนะคะ จะใช้ถามถึงวันเวลานะคะ วันเดือนปีหรือเวลาเราจะใช้ when นะคะ เช่น When were you born? When were you born? คุณเกิดเมื่อ ไรนะคะ หรือ When will your father go home? When will your father go home? เมื่อไหร่พ่อของคุณจะกลับบ้านนะคะ หรือ When will we meet again? When will we meet again? เราจะได้พบกันอีกเมื่อไหร่เหรอนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอคำถามนี้ให้เราตอบวันเดือนปีหรือเวลาลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปคำถามที่ขึ้นต้นด้วยตัว W H คำว่า why why นะคะ แปลว่าทำไรทำไมนะคะ เป็นการถามเพื่อหาเหตุผลต้องการทราบเหตุผลนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเจอคำถามว่า why คำตอบจะต้องมีคำว่า because หรือไม่ก็ cause นะคะสองคำนี้มีความหมายว่า เพราะว่านะคะ เป็นการให้เหตุผล มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างคำถาม why นะคะ Why don't they like me? Why don't they like me? ทำไมเขาไม่ชอบฉัน ทำไมหรอ ต้องมีเหตุผลใช่ไหมคะ หรือ Why didn't you come to party last night? Why didn't you come to party last night? ทำไมปาร์ตี้เมื่อคืนคุณไม่มาล่ะ ทำไมหรอ เกิดอะไรขึ้น มีอะไรหรือเปล่านะคะ หรือ Why do they say like that? Why do they say like that? ทำไมพวกเขาพูดอย่างนั้นน่ะ มีอะไรหรือเปล่า ฉันทำอะไรผิดไปไหม ประมาณนี้นะคะ คำถามที่ขึ้นต้นด้วย why คำตอบก็จะต้องมี because หรือไม่ก็ cause นะคะ เป็นการถามเพื่อต้องการทราบเหตุผลนั่นเองนะคะ ต่อไป how How มีความหมายว่าอย่างไร หรือเท่าไหร่นะคะ สังเกตว่าเด็กๆเจอคำถามคำว่า how ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เวลาที่เรียนภาษาอังกฤษใช่ไหม เวลาที่เราทักทาย How are you today? How are you today? คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นการถามเพื่อต้องการทราบถึงวิธีการลักษณะของบุคคล ถามอายุ ความสูง น้ำหนัก ความยาว หรือระยะทางนะคะ เช่น How old are you? How old are you? คำว่า old หมายถึงอายุ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ถามถึงอายุถูกต้องค่ะ How old are you? คุณอายุเท่าไหร่นะคะ หรือถามเพื่อต้องการทราบวิธีการใช่ไหมคะ เช่น How to make pizza? How to make pizza? อ้าววิธีทำพิซซ่าทำยังไงหรอ บอกขั้นตอนหน่อยสิหนึ่งสองสามอย่างนี้นะคะ หรือ How do you go to school? How do you go to school? คุณมาโรงเรียนยังไง By walk, by train, by bicycle ประมาณนี้นะคะ ถามเพื่อต้องการทราบอย่างไรเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เรามาดู practice คืออะไร practice แบบฝึกหัดของเรานั่นเองนะคะ ให้เด็กๆดูที่แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดมีอยู่ว่า ให้ทำประโยคโดยการเติม who, what, where, when, why และ how ลงไปในช่องว่างนะคะ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ นะคะ เขาจะถามว่าอะไรนะคะ ให้เราลองฝึกทำดูนะคะ คุณครูหวังว่าพวกเราจะสามารถทำได้นะคะ ถ้าใครยังจำไม่ได้ว่า what, where, when, where, how เหล่านี้หมายถึงอะไร ใช้ถามเพื่อต้องการทราบอะไรนะคะ ให้เด็กๆย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโออีกครั้งนะคะ หวังว่าทุกคนจะทำได้นะคะ สู้ๆนะคะทุกคนสำหรับชั่วโมงนี้ต้องบอกว่า goodbye สวัสดีค่ะอ่ะเด็กๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ช่อง WATTAOPOON SCHOOL นะคะ เพื่อที่เราจะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ มีสาระจากทางโรงเรียนของเราค่ะ บ๊ายบาย